จัดเตรียมความพร้อมในการให้บริการเดินอากาศณสนามบินอู่ตะเภาครับ ซึ่งในเรื่องของการเตรียมความพร้อมครับ ก็จะมีมาตรฐานภายในที่จะเกิดขึ้นในการขยายขอบเขตการดำเนินโครงการก็จะมีสี่
ครับ
ด้านหลักๆด้วยกันนะครับ
อืม
ด้านแรกคือด้านก่อสร้างครับ ก็จะในเรื่องของหอควบคุมการจราจรทางอากาศ และพื้นที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็จะมีอาคารสำหรับติดตั้งระบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีสามอาคารหลักๆด้วยกัน ทั้งอาคารวิทยุสื่อสาร อาคารระบบช่วยเดินอากาศ อาคารระบบติดตามอากาศยาน
ครับ
ด้านที่สองครับ ด้านจัดหาและติดตั้งระบบอุปกรณ์ ก็จะเป็นระบบอุปกรณ์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่จะไปอยู่ตามหอต่างๆ
อืม
อาคารต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านที่สามคือด้านบุคลากร ก็คือในการสรรหาบุคลากร พัฒนาบุคลากร ก็คือพนักงานที่ทำงานทุกส่วน
อืม
ในสนามบิน
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นการจัดหาแล้วก็อบรมเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รวมถึงการปฏิบัติงานหลัก แล้วก็งานสนับสนุน
ครับ
นะครับ แล้วก็ด้านที่สี่ครับ คือการเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการ มันก็จะมีในเรื่องของการขั้นตอนวิธีการปฏิบัติ การอบรมการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ไปติดตั้งอยู่ตามหอต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมถึงการอบรมทำความคุ้นเคยถึงแนวปฏิบัติ และวิธีด้านการจัดการด้านนิรภัยอันนี้สำคัญ
ครับอันนี้คือที่บอกคือสนามบินอู่ตะเภาโฉมใหม่นะ
อุตภเปาโฉมใหม่
คือปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่นะไอ้ที่พูดคือเขาจะมีการพัฒนามากขึ้น
ใช่ ใช่
หลายท่านดูแล้วอาจจะงงว่าเปิดตอนนี้เปิดอยู่แต่ว่าค่อยๆพัฒนาให้สะดวก
อ่ะฮะ
แล้วก็
ใช่
มีมาตรฐานระดับโลกมากขึ้น
ครับ
นะครับ ตอนนี้ถ้าใครไปนะ อย่างผมเพิ่งไปมาเมื่อสองปีก่อน โอ้โห
อืม
คืออาคารผู้โดยสารแห่งที่สองเนี่ยเสร็จแล้วอลังการสวยงาม
ครับ
และแห่งที่สามกำลังจะตามมา
อือฮึ
และระบบเชื่อมโยงต่างๆ
อืม
โอ้โห ทันสมัยไฮเทคมาก
ใช่ ครับ
นะครับ